รอบนี้เป็น 3v3 นะครับ ซึ่งฮีโร่ที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก ไฮยาเตะนะครับผม สปินถ้าเหมาะดีสุดก็จะเป็น ถ้าเอาดีสุดก็น่าจะเป็นวีกอะนะฮะ เพราะมีฟิกเกอร์ให้อยู่แล้วนะฮะ ไปครับ กด นะครับ โอเค มาดูกันว่านะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับ part ที่ 21 ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆ RoV เนี่ยก็ ปรับใหม่มานะครับ มีฟุตบอลโลกนะฮะ มีแต่โลกแรกๆเลย เพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ 3 วัน มันเปิดฟรีทุกฮีโร่นะครับ เจอนาตยาเล่นหน้าป่าว่ะ นะครับ คืออันนี้ก็คือเล่นครั้งแรกเลยนะ ใช้สเปลวีค ผมว่าน่าจะเหมาะนะ เพราะมันมีฟิกเกอร์ให้อยู่แล้วด้วย ภารกิจแรกครับก็ตามนั้นอยู่เช่นเคยนะครับผม โอเค ทารอนเลยชิ้นแรก เข้าปุ๊บยึดโซนพุ่มไม้ครับ แล้วก็ต่อ โอเค ต่อได้แค่นี้ก็พอละนะฮะ เพราะว่ามันจะแรง เนี่ยดูนี่ ทำอะไรแทบไม่ได้เลยดูดิ โอ้โห ดูดิ แม่งลดตั้งครึ่งหลอดแล้ว ขอสปริงก่อน ขอสปริงก่อน ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไปเตรียมเยี่ยมยึดโซน ยึดโซน ยึดโซน ตอนนี้เรน่าไปตีดากันบ้างนะ อย่าง มีคนเปิดศึกมา ปึ๊บ โอ้โห ยังไม่ทำอะไรกูก็จะตายเนี่ย <laughs> ไม่ไหวว่ะ ต้องปล่อย Part นี้เหมือนจะแพ้ว่ะ ดูทรงแล้ว ไฮยาเตะก็ยังไม่สี่เลยครับน้องนอน นอนนอนเอาแล้วเอานอนนอนนอน โอ้โหดูดิ กาลีต่อได้ไม่เห็นมากสุดตอนนี้เพื่อน ความหวังหมู่บ้านนะตอนเนี้ย โอ้โหดิ สวยนั่นแหละ โอ้ยเกือบแตก นาวิมนำมังกรว่ะ ตีไหมตีไปตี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  สวย ถอยก่อน เน้นเซตตีสโลว์ครับเพราะว่า ครับก็เป็นพวก เซตอะไรวะ บอกเลยว่าโคตรโหด เมื่อกี้ไฮไลท์เลยเอาแล้วอีก5วิอีก5วิเตรียมพร้อมไม่มี flicker โอ้ยเชี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นาตยาโซนนี้ไม่ไหวแน่ๆ1-3แตกหนึ่ง สวย เอาว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง นั่นแหละ ไหวไหมเพื่อนไอคิวเลนเนี่ยโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยพอเถอะคิวเลนคิวเลนกูโยนไหม ไม่โยนก็ AFK นะฮะขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับถึงเทศกาล กินปลาทูนะก็ มาพูดให้ฟังนะครับว่าจะลงคลิปวันที่19 20และ21นะฮะ แต่ครับผม เฮ้ยอย่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพึ่ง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 โอ้ยอุ้ยอู้อู้ มังกรก็ได้แล้ว2ตัวอาจจะไม่ไหวนะเนี่ย แต่ถ้าเล่นดีๆกับอารีเนี่ยผมว่าไหวนะ ตีไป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  โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ ออกฮิวงะออกเดอะบีท ทารอนอาจจะไม่สู้ไม่ได้ ไม่สู้ไม่ไหวหรือสู้ไม่ได้เลย ดูดิ โอ้โห ดูพี่ไม่ทำอะไรเลยดูโห แม่งเขะขาป้อมจัดเลย แบก เอาไง คิวเลน เรียบร้อย โอ้ยยังชอบเลย คิวเลนโยนเกม นะครับมือนิ้วโป้งซ้ายก็เจ็บหน่อยนึงโอ้ยได้ MVP อยู่แล้วล่ะ damage 35.1 ไฮยาเตะวีก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แม้ถ้าเป็นโม 3v3 นะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมแม่งรายงานคิวเลนก่อนแล้วเลย โยนเกมโยนเกม <laughs> ไปแล้วจ้า แล้วพบกันคลิปหน้าครับ